เทมบาได้เพื่อนใหม่ แต่มันไม่ชอบเอาซะเลย
เทมบาเริ่มกลัวนิดหน่อยแล้ว และต้องแก้ปัญหาว่าตัวไหนที่มีอำนาจ
พบกับนักล่าที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของแอฟริกาสุนัขป่า การทดสอบขั้นสุดท้ายของนักเรียนเรนเจอร์ฝึกหัด และฉันเข้าใกล้แรดดำมากเกินไปหน่อย
ให้คนเรียกหน่วยพยาบาลฉุกเฉินด้วย
วันใหม่ที่ชามวารี และช้างแสนพิเศษของเราเทมบา กำลังจะได้เพื่อนใหม่ สิบแปด เดือนก่อน เราได้ช่วยเหลือเทมบาหลังจากมันถูกทิ้งให้กำพร้าเมื่อแม่ของมันตายจากการตกหน้าผา ความสำคัญอย่างแรกคือให้เพื่อนสี่ขากับเทมบาเพื่อให้มันมีสังคม แกะอัลเบิร์ตและเทมบาก่อความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นอย่างรวดเร็วและก็แยกจากกันไม่ได้ตั้งแต่นั้นมา ปัญหาเดียวก็คือเมื่อเทมบากลับไปยังดงไม้มันจะต้องทิ้งอัลเบิร์ตไว้เบื้องหลังและมันเป็นอันตรายเกินไปสำหรับแกะที่จะเข้าไปในป่า ตอนนี้เทมบาอายุสองขวบแล้วและอีกไม่นานมันก็จะหย่านมและเราก็จะเริ่มการนำมันกลับไปยังดงไม้ได้ เป็นเหตุผลว่าทำไมโยฮานจึงให้เทมบาคุ้นเคยกับสัตว์ชนิดใหม่ สัตว์ที่มันมีแนวโน้มที่จะพบในธรรมชาติ
เทมบาจำเป็นต้องคุ้นเคยกับสัตว์ชนิดอื่นครับ ตอนนี้มันคุ้นเคยกับคนและก็อัลเบิร์ต และตอนนี้เราก็มีฮิปโปบาดเจ็บและค่อนข้างเด็กในโบมา และเทมบาก็ต้องเจอกับฮิปโปนี่ เพราะมันจะต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ชนิดอื่นในป่า